นี่อาจจะเป็นหนังที่ใครหลายต่อหลายคนถามว่าทำทำไมนะฮะ ผมกำลังพูดถึงหนังที่ชื่อว่า Madame Web นะครับ ก็เป็นหนังในจักรวาลโซนี่ที่เขาก็สร้างมอร์เบียสสร้างเวนอมมันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็หาตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ spiderman สร้างขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ในจักรวาลนะครับ แล้วผมคิดว่าวันหนึ่งเขาคงมีความฝันที่จะทำให้ตัวละครพวกนี้มาเจอกันทั้งหมดแล้วก็มี spiderman อาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเดียวของเขาที่สร้างขึ้นมาใหม่ที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ก็ได้นะครับ MADAME WEB ใน comic เนี่ยก็พูดตรงๆว่าเป็นตัวละครแบบที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะครับก็เป็นตัวละครเล็กๆตัวละครสมทบที่เหมือนกับว่ามีเรื่องเส้นใยแมงมุมของชีวิตแมงมุมอะไรประมาณนั้นเห็นอนาคตเป็นผู้หญิงตาบอดแต่อันเนี้ยความน่าสนใจของเวอร์ชันนี้คือการรวมนักแสดงที่เป็นนักแสดงหญิงที่จะได้ว่าโด่งดังก็คงไม่ถูกเป็นนักแสดงหญิงที่เป็นชื่อเสียงมารวมกันมีดาโกต้าด้วยเอ้ยไม่ใช่ดาโกต้าผมจำชื่อแต่ละคนไม่ได้มีซิดนีย์สวิตนีย์จากยูโฟเรียมีนู่นนั่นนี่ต่างๆมากมายที่เราเคยเห็นมาก่อนแล้วมารวมอยู่ในหนังเรื่องเดียวกันแล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าเขาจะนำเสนอ MADAME WEB ออกมายังไงนะครับเพราะว่าใน comic เนี่ยมันไม่ได้มีความบู๊เบ้ออะไรเลยกับตัวละครนี้นะครับ
Hey, come
น่าจะดาโกต้าจอห์นสันมั้งถ้าคนนี้ฉันจำชื่อไม่ผิดนะ
on. Get your stuff. Let's
<laughs> มนุษย์เหล็กไหล <laughs> ที่คนล้อกันว่ามนุษย์เหล็กไหลมันก็เหมือนมนุษย์เหล็กไหลจริงๆแหละ
Let's go.
โอเค หมุนกล้องเมื่อกี้โอเคหมุนกล้องอันเนี้ยโอเคแต่ว่า แต่โยนมาเป็นอย่างเงี้ยมัน <laughs> ธรรมดาไปหน่อย จืดไปหน่อย ปึ้ง เรียบร้อย เฮ้ย Groundhog Day เหรอ เป็น Groundhog Day เหรอ ถ้าเป็น Groundhog Day เป็น Edge of Tomorrow ในข้ามหนังซูเปอร์ฮีโร่นี่เจ๋งนะ เฮ้ยเฮียอันนี้ได้ อันนี้ได้ คืออาจจะต้องเพิ่มดีไซน์ตัวร้ายสักนิดนึงให้มันดูน่ากลัวให้มันดูผมว่าใส่สูทธรรมดา มาพอแล้วแต่พอมาเป็นอันนี้มันดูเยอะไปหน่อยแต่ อ่ะโอเคซื้ออยู่เป็น Groundhog Day เป็น Edge of Tomorrow ซื้ออยู่อ่ะซื้อ
Let's try that again.
A week ago, I spent my life racing against time,
I'm gonna help you out today, okay?
trying to save people who were running out of it. Until one moment changed everything.
ฮะ
Come on!
อะไรวะ
Back to the land of the living.
I don't understand what's happening. I've been having visions.
อืม
I knew he was gonna die. I think I'm seeing the future.
อ๋อคือเป็นคล้ายๆ Final Destination คือถ้าใครจะตายต่อให้คุณช่วยเขาเขาก็จะตายอยู่ดีอ๋อคือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตอนแรกมันก็ไม่ใช่ Groundhog Day ดิยังไงวะ
New York City's a whole new level of crazy these days.
What do you want from me?
อ๋อเออมันเอออย่างนี้ค่อยค่อยค่อยไปเลยแต่ใส่ชุดเมื่อกี้ตลกไป
What do you want?
New York City's a whole new level of crazy these days.
อืม
This is an emergency. Get off the train.
That man's trying to kill you.
อืม
What?
Who are you? What is going on?
อืม
I can see the future. Oh, what the hell? She didn't see that coming? That's not how it works.
โอเคเข้าใจแหละก็คือ เข้าใจละผมพอเข้าใจละเข้าใจเกมแล้วคือพยายามจะช่วยแต่ว่าเห็นก็คือเห็นระดับหนึ่งแต่ว่ามันโฟกัสปะวะอ่ะโฟกัสเห็นระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าจะต้องให้แบบหาทางชนะให้ได้แต่ว่าก็ต้องเหมือนกับว่าต้องเอาชนะทุกอย่างที่มันจะฆ่าเนี่ยก็ต้องพยายามเอาชนะแบบเหมือนนางเอกต้องช่วยตลอดเวลาต้องช่วยช่วยช่วยจนกว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วช่วยตัวเองได้สามารถเก่งได้โอเค โอเคโอเคพอ get ละพอ get ความน่าสนใจละ
I've seen that man before.
So who is he?
Ezekiel Sims.
อืม
He was in the Amazon with my mom when she was researching spiders right before she died.
อืม อืม
Wait, I recognize you. You live in my building.
อืม
You're the paramedic.
อืม
Yeah, you almost ran me over.
อืม
You don't think this is weird, how we're all connected?
อืม
It's honestly like the least weird thing that's happened all day.
อืม
What do you
อ๋อแล้วก็เรื่องก็เป็นเรื่องราวเกิดในวันเดียวด้วยอ่าโอเคโอเค
from me?
I have no idea what those girls have come.
Why don't you run from me?
อื ม
I think he can see into the future.
What are you wondering?
อืม
He's trying to change what happens.
What do you know?
อืม
Julia, get down!
Why aren't you scared of me?
อืม
Why do you care for me? When we all fall
Your future was almost so different.
อืม
asleep, where do we go?
If you want to live,
อืม
you have to trust me.
ผมพูดตรงๆนะผมมาคิดว่าไอ้ที่เราเห็นเป็น spiderman เนี่ยเราไม่ได้เห็นในหนังเรื่องนี้เว้ยเพราะว่าผมคิดว่า เพราะผมคิดว่ามันไอ้นั่นที่มันเห็นอนาคตที่มันแก่มันคงเป็นอนาคตที่พวกนี้มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่กันหมดแล้วแล้วมันพยายามจะไปสู้มันสู้ไม่ได้ว่ามันมีหลายคนจัดหรือมันแบบแต่ละ verse อ่ะมันเป็นคนนี้จะเป็นมันก็เลยมาเก็บใน verse ที่มันอาจจะเก็บง่ายกว่าหรือเปล่า verse ที่มันไม่มี spiderman หรือมี spiderman แต่ว่าเป็น spiderman ที่เป็นผู้ชายไม่ใช่พวกนี้แต่มันก็มาเก็บตรงนี้ได้เพราะมันก็มีพลังเป็นแบบอาจจะมีพลังความเป็นอาจจะเป็นแมงมุมในอนาคตหรือเปล่าแต่ผมไม่คิดว่าพวกนี้จะรวมพลังเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตอนสุดท้ายหรอก
Get ready. Now!
เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นการต่อสู้แบบที่ ธรรมดาธรรมดาเพื่อสู้กับไอ้นี้ได้แต่มันก็จะมีความเห็นในอนาคตก็จะเป็นฉากแอคชั่นอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้น
You're showing off. Maybe a little.
ผมไม่รู้ว่าคนทั่วไปอยากจะดูหรือเปล่าวะผมก็มันก็พูดยากอยู่เหมือนกันคือมันมีกลิ่นอายอย่างที่ผมพูดอะ Final Destination ในการเอาชนะ Final Destination คือพยายามจะแบบเอาชนะความตายให้ได้ให้ได้ได้สุดท้ายความตายก็จะไล่ตามอันนี้ก็เหมือนกับว่าพยายามจะเอาชนะ Ezekiel ให้ได้พยายามจะเอาชนะนี่ให้ได้แต่ว่า End Game คืออะไรอะทำไมต้องเป็น4คนนี้ทำไมไม่เป็นคนอื่นนางเอกเห็นของคนอื่นต้องเยอะแยะทำไมไม่ช่วยทำไมต้องช่วย4คนนี้เพราะช่วย4คนนี้จะสามารถช่วยคนอื่นได้หรอมันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขขึ้นมาแต่ผมบอกตรงๆเลยว่าถ้าใครหวังว่าซูเปอร์ฮีโร่จ๋าๆผมว่าอันนี้อาจจะไม่ได้ตอบสนองในแง่นั้นสักเท่าไหร่พวกกับฉากแอคชั่นนะผมรู้สึกว่า โอเคแหละมีควงกล้องให้สนุกสนุกได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันดูอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่สนุกแต่ว่าถ้าเป็นหนังที่แบบพยายามจะเอาตัวรอดจากซูเปอร์ฮีโร่อ่ะพยายามจะเอาชนะซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังขนาดนี้โดยการมีพลังแค่เห็นอนาคตแล้วก็สู้มันไปเรื่อยๆ อาจจะ work สำหรับตรงนี้แล้วก็อาจจะจบลงที่ว่าไอเด็กพวกนี้3คนเนี่ยไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรอกแต่ว่า MADAME WEB ก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน world นี้แทนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ world นี้แทนแล้วก็คนอื่นอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน world อื่นหรือเป็นเส้นเวลาไทม์ไลน์อื่นๆเฉยๆแล้วก็เด็กพวกนี้แบบว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อาจจะต้องแบบมีการสูญเสียมีความเจ็บปวดอันนี้ก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องเป็นแบบนั้นก็เลยเลือกที่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนเดียวแล้วก็คอยจะช่วยเหลือคนในเขาเรียกว่าคนในละแวกนี้คนในนิวยอร์กแทนเด็กพวกนี้3คนอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะว่ามันก็แบบถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต้องเจ็บปวดอะไรประมาณนั้นเดานะอันนี้เดานะคิดว่าจะเป็นออกมาหน้านั้นนะครับก็ชาวแชทคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องนี้ว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนอะไรยังไงก็ลองบอกกันมาได้ด้านล่างนะครับ